จุดประสงค์ที่บ่าวฉลามเอามาเลี้ยงนี่ จุดประสงค์เพื่ออย่างครับ
จุดประสงค์คือว่า ตอนนี้สารหนูหรืออิหยังนี่มันลงในแม่น้ำโขงเฮ็ดให้ปลาเป็นแผล แล้วก็ทุกอย่างนี่มันเริ่มแบบว่าเหมือนกับส่งสัญญาณว่าสิเริ่มมีวิกฤตแล้ว ถ้าผู้ใดมีหนองมีสระสิ่งนี้สามารถบรรเทาทุกข์หรือบ่เป็นแหล่งอาหาร เพราะพวกนี้บ่ต้องใช้อาหารก็ได้ เขาหากินเองได้ เขาสามารถที่จะอยู่ได้โดยจะบ่ต้องพึ่งพาอย่างอื่นเลย เพราะเขาเป็นสปีชีส์ที่ตระกูลปลาตะเพียนที่อยู่รอดได้โดยตัวของเขาเอง นี่ล่ะผมถึงมองเห็นหม่องนี้ว่านี่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าน้ำแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำหลักๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับสารเคมีหรืออิหยังก็แล้วแต่เฮ็ดให้ปลานอกทีเดียว คนเขาก็สิมองว่าปลามันฟึบทีเดียว แต่ว่าเขาบ่ได้มองว่าม่วนใดสิอยู่รอด หรือสิผู้ใดเก็บสายพันธุ์ปลาได้แน่โอกาสดับมันก็มีในรอบ แปดสิบ ปี หรือจักปีก็บ่ฮู้แต่ว่ามันมีมีโอกาสเกิดขึ้นได้แน่นอนด้วยเนื้อมือของมนุษย์นะครับ
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมยูทูบเบอร์ชื่อดังที่เคยรู้จักกันมานานๆนะครับแต่นี่คือบ่าวฉลามทองเนตรเดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับบ่าวฉลามบ่าวฉลามสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับแนะนำตัวให้พี่น้องเขารู้จักนะครับ
ทั้งสองช่องเลย อ่า ผมกับบ่าวสลามเนาะทองเนตรที่หลายคนรู้จักว่าการเกษตรหรืออิหยังนี่ผมเป็นคนที่ลงมือทำจริง
ครับ ครับผม
แล้วก็
อ่า
ตอนนี้ที่พี่น้องกำลังเห็นตอนนี้เอาซูมให้พี่น้องให้เบิ่งแหน่
ครับผม
ตอนนี้เฮากำลังขยายพันธุ์ปลาห้วยธรรมชาติ เป็นหยังคือต้องเฮ็ดหรือขยายพันธุ์มันมีจุดประสงค์ แล้วก็มีเจตจำนงที่หนึ่งเฮาอยากอนุรักษ์แล้วก็ต้องการที่จะกินปลาที่เป็นธรรมชาติอยู่ในสระเฮาเองนะก็เลยได้เอามาขยายพันธุ์ตัวนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ
เขาเรียกปลาอย่างครับไอ
มันสิเป็นปลาอีไทยแล้วก็
ปลาอีไทย
เป็นปลาห้วยธรรมชาติหลากหลายชนิด
ที่ ที่อยู่ตามห้วยตามคลองหนองบึงบ่
นะ แม่นยกตัวอย่างคือจังคันเอิ้นเนาะเขาสิเอิ้นตัวนี้นี่หลุดมือเก่งแท้
ครับ หลุดมือไปแล้วครับ
เราต้องสับต้องสับ
อืม
ตัวนี้สิเป็นปลาขาว
ปลาขาว
อืมนี่นี่นี่
ปลาขาวทำตามที่เขาเคยเห็นกันบ่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ตามห้วยเนาะ
ตามห้วยเนาะ
อืมนี่สิเป็นลักษณะ
อืม
ตัวนี้แม่ไข่
ครับ
อืมตัวนี้เอาขึ้นมาเพื่อที่จะขยายพันธุ์
ครับผม
พวกนี้กินอาหารเบิดได้ครับ กินอาหารเม็ดได้
อืม
อืมนี่
โอ้
ตัวนี้เป็นปลาขาวอีไทยครับผม
เลี้ยงตู้กะงามได้นี่เนาะ
แม่นครับเพราะว่าเขาสีสันเขาสวยงามแฮงเพราะว่าปลาขาวบ้านเฮานี่
ปลาตู้เนาะ
ปกติก็ต้องไปใส่หม้องแม่นบ่
แม่น
จะติด แต่ว่าตัวนี้เราสามารถกินได้อยู่ในสระเราได้สบายๆเลยเห็นบ่
โตเขาสิใหญ่ปานนี้นี่หลายปานใดครับ
หลายหมายถึงใช้ระยะเวลาบ่ล่ะ
แม่นครับ
หนึ่งปีครับหนึ่งปีได้ส่ำนี้
แล้วจะใหญ่กว่านี้ไหม
ใหญ่กว่านี้ครับส่ำฝ่ามือเลย
ส่ำฝ่ามือเลยเนาะ
อ่า
ปาด
ได้เต็มที่ส่ำฝ่ามือ
การ
แม่น
รสชาติก็จะแตกต่างจากปลาขาวเขาจะไหนครับ
คน มันก็ตระกูลปลาขาว เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตระกูลปลาขาวนี่
ครับ
มันสิตายหรือบ่นี่มันสิตุยหรือบ่
อืม
มันเป็นปลาแม่น้ำเนาะ
อยู่ดน แม่นครับ มันเป็นปลาห้วยธรรมชาติ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าถ้าเราจับมาซื่อๆนี่ มันจะดิ้นตัวนี้อีกหนึ่งสายพันธุ์ แต่ว่ารสชาติเนี่ยอยู่กับคนมัก ของแซ่บอยู่คนมัก ฟังดีๆคนบ่มักก็คือบ่มัก แต่ว่าถ้าคนแซ่บจั่งใดก็แซ่บ
จุดประสงค์ที่บ่าวฉลามเอามาเลี้ยงนี่ จุดประสงค์เพื่ออย่างครับ
จุดประสงค์คือว่า ตอนนี้สารหนูหรืออิหยังนี่ มันลงในแม่น้ำโขงเฮ็ดให้ปลาเป็นแผล แล้วก็ทุกอย่างนี่มันเริ่มแบบว่าเหมือนกับส่งสัญญาณว่าสิเริ่มมีวิกฤตแล้ว ถ้าผู้ใดมีหนองมีสระสิ่งนี้สามารถบรรเทาทุกข์หรือบ่เป็นแหล่งอาหาร เพราะพวกนี้บ่ต้องใช้อาหารก็ได้ เขาหากินเองได้ เขาสามารถที่จะอยู่ได้โดยจะบ่ต้องพึ่งพาอย่างอื่นเลย เพราะเขาเป็นสปีชีส์ที่ตระกูลปลาตะเพียนที่อยู่รอดได้โดยตัวของเขาเอง นี่ล่ะผมถึงมองเห็นหม้องนี้ว่านี่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าน้ำแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำหลักๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับสารเคมีหรืออิหยังก็แล้วแต่เฮ็ดให้ปลานอกทีเดียว คนเขาก็สิมองว่าปลามันฟึบทีเดียว แต่ว่าเขาบ่ได้มองว่าม่วนใดสิอยู่รอด หรือสิผู้ใดเก็บสายพันธุ์ปลาได้แน่โอกาสดับมันก็มีในรอบแปดสิบปี หรือจักปีก็บ่ฮู้แต่ว่ามันมีมีโอกาสเกิดขึ้นได้แน่นอนด้วยเนื้อมือของมนุษย์นะครับ
เป็นปลากินพืชหรือเป็นปลากินเนื้อครับ
นั่นล่ะ อือ ตัวนี้บ่กินได้ทั้งพืชทั้งเนื้อครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันสิคันคือไทบ้านเฮาเอิ้นมันสิเอิ้นว่าปลาเวียนตอ
ครับ ครับ
อืมอีกสายพันธุ์หนึ่งมันสิเป็นจั่งซี้
อืมเขาเลี้ยงแบบใดที่ว่าเขามีการเจริญเติบโตได้ดีครับ
อืม เลี้ยงเลี้ยงได้แบบว่าแบบใดก็ได้นะ
กระชังก็ได้
แม่น
เลี้ยงในไอ้
กระชังก็ได้
อ่าบ่อดินก็ได้
อืม อืม
ครับ ปกติเขาจะอยู่ในเขตน้ำไหล แต่ว่าเขาสามารถเอามาเลี้ยงเป็นกระชังก็ได้แม่นบ่ครับ
แม่นครับ มันเป็นปลาเลี้ยงไปแล้ว นี่เหมือนจั่งซี้นี่ เห็นบ่ล่ะ
อืมนี่
มัน มันดีบ่ล่ะ
ครับ ตัวใหญ่พอๆกับปลา
เพี้ยน
ตะเพียน
อืม
แล้วรสชาติก็เหมือนตะเพียน แต่ว่ากระดุงกระดูกนี่ได้บ่ครับ
มันเรื่องนั้นมันแล้วแต่คนมัก เพราะว่าปลาขาวนี่มันเป็นเรื่องของก้างอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเราไปย่างหรือว่าไปเฮ็ดอิหยังที่ที่มันดี มันก็แล้วแต่เมนู ถ้าไปทอดกรอบมันก็กินได้ทั้งก้างจั่งซี้นะครับ บักบ่าวพงนะ
ครับ อืม
ตัวหนึ่งนี่เขาให้ลูกได้หลายบ่
ตัวหนึ่งสามารถให้ลูกประมาณห้าพันตัวครับ
ห้าพันตัว
แม่น
โอ้
นี่คือเป็นสายพันธุ์ที่คัดมาแล้วก็กินอาหารเบิดแล้วพวกนี้
ก็คือกินอาหารเม็ดได้แล้ว
แม่น
โอ้ก็คือว่าเฮานี่คือว่า
มันเป็นปลาเลี้ยงไปแล้ว
เป็นปลาปรับธรรมชาติจากธรรมชาติมาเป็นปลาเลี้ยง
แม่น แล้วมันดีอย่างหนึ่งคือว่าถ้าพี่น้องเราเอาไปเลี้ยงปึ๊บบ่ต้องให้อาหาร เขาบ่จ่อยเดะ บ่เหมือน ผมบ่อยากอ้างอิงกับอ่าสายพันธุ์อื่น แต่ว่าผมสิบอกว่ามันบ่จ่อยแล้วมัน อยากอยากกินคือใส่มองเอา ติดมองปึ๊บเอามาย่างกิน หรือบ่มาเฮ็ดเมนู มันจวดๆครับผม
สัญชาตญาณของเขา